มีเงินดาวน์เยอะก็ใช่ว่าจะออกรถได้นะครับพี่นันอยากจะเล่าเคสตัวอย่างให้ทุกคนฟังอยากให้ตั้งใจฟังนะครับพอดีมีลูกค้าพี่นันครับเขาทักแชทเข้ามานะครับเขาก็ทำงานราชการรายได้อยู่ประมาณ 17,000 up เลยนะมีเงินดาวน์รถอยู่ 120,000 บาทแต่ทำไมถึงออกรถไม่ได้รู้ไหมครับเพราะไปติดบัตร AEON แค่10,000เดียวเสียดายมากครับติดมามากกว่า300วันแล้วแล้วอยากจะมาให้พี่นันช่วยพี่นันก็เช็คไปทางไฟแนนซ์ครับก็อยากจะช่วยเหลือเช็คไปทางไฟแนนซ์หลายที่เลยเขาก็บอกว่าไม่สามารถทำได้เพราะมันติดล่าช้ามานานมากขนาดเครดิตแค่ 10,000 บาทคุณยังล่าช้ามาเป็นปีแล้วเรื่องรถนะครับใหญ่ขนาดนี้ 7-8 แสนคุณจะผ่อนชำระหรือเปล่าอันนี้ไฟแนนซ์เขาก็กลัวเหมือนกันนะครับเคสนี้แก้โดยนะครับคือการไปปิดยอด AEON 10,000 บาทนี้ก่อนคราวนี้มันติดมามากกว่า300วันแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปิดปุ๊บจะสามารถซื้อได้เลยนะครับคุณต้องรอ1ปีครับเห็นไหมครับมันยุ่งยากแล้วมันก็ล่าช้าเข้าไปอีกในวันที่เราต้องการจะซื้อรถเคสนี้ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับกับเพื่อนๆที่คิดว่าติดหนี้ออมสินติดบัตร AEON First Choice Easy Buy แค่ 8,000 หมื่นนึงเนี่ยคงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะออกรถไม่ได้เหมือนเคสเพื่อนคนนี้ฝากไว้ด้วยครับ